เอาเฮ้ยทุกคนยังดูอยู่ไหมอะอ่ะคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก่อนที่จะไปเราเล่นกันนะคะต้องกดไลค์ก่อนนะคะกดไลค์เลยกดไลค์กดติดตามเลยมา กดยังกดยังทุกคน โอเคกดแล้วนะคะเอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะคะผมตอนนี้อยู่กับช่อง Nano คนคุยยักคือ วันนี้นะคะเราก็ อยู่ในเกมที่ มีคนเล่นค่อนข้างจะเยอะนะคะอยู่ในเกม Free Fire กันนั่นเองนะคะโอเคนะคะทุกคนเราจะมาเล่น โหมดจัดอันดับกันนะคะทุกคนโอเคนะคะ เออเราจะเลือกเป็นแบบทีมดีกว่านะคะ นี่ แบบนี้ดีกว่านะ work อะ work กว่า work กว่า แล้วนะคะอุ้ย เรานะคะก็ จะกดเริ่มเล่นกันเลยแล้วก็ ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นนะคะเราก็จะมาหาของ ก่อนนะคะแบบนี้นะคะเข้าเร็วนะคะบอกไว้ก่อน เอา อี พี อี พี แต่แล้ว เย่ ไม่กดสงสัย <laughs> เอ้ยได้ทุกคนได้บัตร <coughs> เออ เข้าเลยนะคะเห็นไหมบอกเลยว่าเข้าเร็ว รู้สึกว่าจะเหมือนจะมีตัวละครใหม่เข้ามาใช่ไหม หรือไม่ใช่หรือใช่ เออตัวละครใหม่พิเศษตัวละครใหม่นะคะใช่ด้วย แล้วก็ดาบใหม่นะคะทุกคน โอเครอเลย อืม ตอนที่ทุกคนดูคลิปนี้ดูเป็นเวลากี่โมงเอ่ยคอมเมนต์มาข้างใต้ด้วยนะ แล้วก็ดูเสร็จกี่โมงด้วย ใครที่ว่าพี่ผิดพลาดตรงไหนก็ บอกด้วยนะจ๊ะ โอเค เอื้อ อะไรอ่ะโอ้แดนชำระ โอ้เราอยู่คนสุดท้ายเลยทุกคน ทุกคนคะพี่จะเล่นกากหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่นะคะบังคับยากมากแล้วก็เน็ตไม่ค่อยดีด้วย กำจัดผู้เล่นยี่สิบห้าคนโอเค เราจะไปตามเพื่อนไปนะคะ แล้วเพื่อนจะเราจะลงตรงนี้นะคะนี่ ไอ้พวกตรงเนี้ย เห็นป่าไหมทุกคนนั่นแหละป่า เนี่ย พี่ว่าตอนแรกพี่นึกว่าจะมาตรงเนี้ย เนี่ย เฮ้ยทุกคนเจอคนเจอคน อ่ะยังไม่ลงเลย เอาตอนนี้นะคะเรากดเลิกติดตามเลยไป เราจองบ้านหลังนี้แล้วนะคะ อุ้ยเหมือนจะมีคนนะทุกคนนะ มาถึงฉันก็ต้องการไอวอลเลยเหรอ อุ้ย เห็นไหมครับมันจะสะดุด อู้ได้กระ ได้ปืนอันนี้แก มันโหดมากนั่ง ดักหรือไง อืม อุ้ยลูกซองลูกซองซองลูกลูกซอง นี่นะคะเรารับกดรับไปเลยกดรับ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  พี่ก็อยากรู้เอ๊ะ อืม เอ่อเราพวกเรานะคะก็อยากรู้นะคะว่าถ้าเราใส่ skill แบบ skill วิ่งต อย่างอ่ะมันจะเร็วขนาดไหน อ่ะเคยคิดมั้งปะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเล่นได้เลย ส่วนมากที่พี่ชอบนะคะพี่ไม่ชอบไป ยิงหาคนก่อนพี่ชอบให้พวกเขาฆ่ากันเหลือให้น้อยมากที่สุดแล้วพวกเราค่อยฆ่านะคะ บอก จี เอ็ม ด้วยให้ทำแบบนี้ จี เอ็ม ขอโทษยื เอ่อตอนนี้นะคะเราก็น่าจะเก็บของเยอะพอสมควรแล้วนะคะ อยากได้ค่ะคุณหมายความว่าไง เรานะคะก็จะไป หากุญแจนี้ดีกว่ามาปลดล็อก คงแล้วโอเคค่ะดูแล้วนะคะปลดล็อกไม่ได้ค่ะคงไม่หาแล้วค่ะ แล้วเลยค่ะพูดไม่ชัด อ่าแบตน้อยแล้วแบตน้อยแล้ว คู่เรานะคะก็จะ ขี่รถเล่นกันนะคะเอ้ยเอ้ย ทางรถไฟ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย airdrop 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 มาแล้วมาแล้ว ไม่มีคนไม่มีคน ขี่รถผ่านน้ำไปเลย อ้าวเฮ้ย โอ้ไปโคตรอืดอะ ดู ไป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  airdrop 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 บอกเลยนะคะที่ airdrop ที่มันเป็นปลดล็อกสามอันน่ะโคตรของดีนะคะ ไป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  มาแล้ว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 เย้ เอ้ยนี่นี่แทน ยานี้ด้วยของดี เอาขึ้นให้หมดนะคะที่มันมีให้ขึ้นเราขึ้นหมดนะคะ อ่าได้เร็ว ทุกคน เย้ไปดีกว่า อ้าวหมาล่าตุย เราหาวิธีไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่า อันไหนแกเราสึก อ่าไปตรงนั้นดีกว่านะ เอ๊ะ คิดไม่ชุบเพื่อนดีกว่า ไปหาเพื่อนคนอื่นดีกว่าฮ่าฮ่าเราเป็นคนชั่ว อืม น่าจะตามเพื่อนไปนะคะเราอยู่คนเดียวไม่ได้ เอาปืนดีๆหายไปไหนหมดเนี่ย วิ่งไปเลยฉันไม่สนใจใคร ตอนนี้นะคะไม่เจอคนเลยนะคะเนี่ย แต่คนเหลือยี่สิบเก้าคนแล้ว คงจะมีคนโดดมานะ ยิงยิงมาเลย เอ้ย เพื่อนล้ม เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนนะคะ เราไปช่วยไม่ทันแล้วว่ะทุกคน ทางแสงตรงนี้ตามเพื่อนไปดีกว่า นี่เพื่อนเราอยู่ด้วยสิไปช่วยหมาล่าก่อนไหม เอ้า หมาล่านี่ไปแล้ว นี่เพื่อน เอ้า เพื่อน เพื่อนตามติดชีวิต ไปตลอด วี เหมือนเรานะคะถูกเอาเชือกมัดไว้นะคะมัดไว้นะ เฮ้ย ได้ที่สอง เพื่อนเราตามไปนะฮะ มันจะตามไอ้คนเอ้ยตามมาเพื่อน เขามาจะมาตรงวงนะคะนี่ ตามมาตามมาตามมา หาทางเนินหาทางเนินขึ้นไปนะคะ เอี้ยกระดึบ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 ทู่ เอ้ยไม่รอกันเลยอย่าเพิ่งนั้นอ่ะ อย่าให้รู้นะว่าไปไหน แหม อ๋อฝั่งนี้คนเยอะ แล้วตอนแรกเราอยู่ตรงไหนไหมหลังภูเขาเลยอะ เอ้ยแต่วงมาแล้วนะ มาไหมวงมา มากลับเถอะ กลับเถอะมาทำไมอะ มาให้วงบีบตายหรือไง แล้วราคาจะปล่อยให้คนอื่นฆ่านะคะ เพราะอันนี้หมดจัดอันดับไงเขาไม่เกี่ยวว่าเราฆ่าคนอื่นเราได้เราปล่อยไปเลยค่ะทุกคน ถ้าเจอคนค่อยยิง แต่นี้ไม่เจอเลยสักคนอะ เราควรใช้ไหม เราอยาก อืม โอ้ ตรงนี้สองตัว ยิงได้ไงวะ นี่เพื่อน ชิคหากลางช่างแล้ว เพื่อนถ้าเราฟื้นให้เองต้องมานะ ไม่ใช่เองไงนี่นะ ตายครับผมตายฮะ เฮ้อเหนื่อยแฮะเหนื่อยใจ เราแรงโอ้ได้เก้าคน เราจะช่วยเพื่อนนะพี่ชอบมีคนมาลุมอ่ะ อ่ะทุกคนแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Nano คนคุยด้วยนะ บาย เอ้ามีคนเชิญมา เอ้า level up สามสิบสามสิบ โอ้ my god my god my god level up level up level up ไป level up level up แพ็กเกจจะเริ่มตกเย้เพชรสองร้อยแล้วเย้ ไปซื้อของดีกว่า ก่อนที่จะไปนะคะไปซื้อของกันก่อนเย้เพชรสองร้อย ดีใจมากเลยเพชรสองร้อย ตาตาจะดาตาตานาจานาบอก เอาซื้ออะไรดีเนาะ พี่อยากได้ตัวพี่อยากได้อะไรนะ พี่คะอยากได้นี่มากเลยนะนะตัว เสื้อผ้าแล้วตัวละคร อุ้ยตัวละครใหม่โคตรแพงอ่ะ เพชรสามร้อยด้วยนะ บอกเลยน่าจะเป็นตัวดี อืมผ้าไม่เอา โอ้โหไม่เอา เราอยากได้ตัวละครใหม่แล้วเสื้อผ้าเฉยๆเราไม่อยากได้อะไร ตกแต่งตกแต่งเด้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 ง ไอ้นี่ เราเป็นเราจะรับของฟรีตลอดเวลานะคะทุกคนนะ เราเป็นคนใส่ เขาเรียกว่าอะไร อืม ก็เรียกว่าสายเติมก็ไม่เชิงอะ อ่ะเรียกว่า สายฟรีนะคะสายฟรี อ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ Nano คนคุยด้วยเด้อ บาย